สวัสดีครับ ท้องทะเลที่นี่สวยมากเลยนะครับ ผมได้ล่องเรือมาตามแนวชายฝั่ง และก็สามารถสังเกตเห็นชาวบ้านที่ยังคงทำประมงกันด้วยวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมนะครับ พวกเขาไม่ได้ใช้อวนลากหรือว่าอวนตาถี่ ซึ่งไม่เพียงแต่ปลาขนาดใหญ่จะถูกลากขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ก็ยังมีปลาขนาดเล็กอีกจำนวนมากมายที่ติดมาด้วยเช่นกัน ที่แตกต่างนะครับ และก็ที่น่าสนใจก็คือชาวบ้านที่นี่จะมีการจัดเวรยามขึ้นมาเพื่อดูแลตนเองโดยไม่พึ่งรัฐนะครับ ใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึงความสำเร็จของสมาคมประมงพื้นบ้านอ่าวคั่นกระไดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ อ่าวคั่นกระไดเป็นบริเวณที่เคยมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ แต่จากการทำประมงแบบทำลายล้างทำให้สัตว์น้ำลดจำนวนลงไปมาก ในปีพ.ศ. 2551 ชาวบ้านจึงได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มประมงเรือเล็กอ่าวคั่นกระไดเพื่อทำงานอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รวมทั้งกิจกรรมเพื่อพัฒนา พี่น้อยก็เป็นนายกสมาคมประมงพื้นบ้าน อ่าวคั่นกระไดนะครับ ซึ่งพี่น้อยเองก็เป็นเหมือนกับบุคคลแรกๆเลยนะครับ ที่หันมาคิดแล้วก็พัฒนาการประมงเชิงอนุรักษ์นะครับ แต่แน่นอนว่าคนคนเดียวเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากนักนะครับดังนั้นพี่น้อยทำยังไงครับในการที่จะปลูกจิตสำนึกแล้วก็ในการที่จะนำพาชาวบ้านเนี่ยเข้ามาคิดร่วมกันกับเรา
ปัญหามันเหมือนกันนะเราออกมาจับปลาไม่ได้เนี่ย
อืม อืม
เราต้องกลับไปทุกคนเนี่ยเอามาคุยกัน
อ่าฮะอันนี้คือคุยกันที่ไหนพี่
และ ที่บ้านเราเองเลยเพราะว่า ใกล้ๆมี
อ่าอ่าอ่า
ไม่ว่าในบ้านหรือออกมาจากใน
อ่า
ออกมาทะเลเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ปลาเนี่ย
อ่า
เขาเองเขาต้องเริ่มคิดแก้ปัญหาแล้วเราจะทำไงจะได้เอาให้ได้ปลาให้ได้เพราะว่า
อ่า แสดงว่า อ่า
ไม่ได้ปลาเราตายแน่เหมือนกัน
แสดงว่าเริ่มคุยกันก็เพราะว่าเจอปัญหาเดียวกัน
เจอปัญหา
ก็กลับบ้านไปคุยกันอันนี้คือทั้งหมู่บ้านหรือเปล่าหรือว่าแค่คนจำนวนหนึ่ง
คนจำนวนหนึ่งที่ว่าที่ออกเรืออยู่ด้วยกัน
คนจำนวนหนึ่ง แล้วมันใช้เวลานานไหมครับกว่าที่พี่เนี่ยจะ เปลี่ยนความคิดหรือว่าเปลี่ยนวิถีของชาวบ้านซึ่งจากแต่เดิมเนี่ยเขาอาจจะใช้เครื่องมือที่อย่างเมื่อกี้พี่บอกผมว่าเป็นเครื่องมือจับปลาในเชิงทำลายล้างแบบเนี้ยคือนานไหม
ครับในหมู่บ้านเราก็เป็นปีครับกว่าจะโน้มน้าวก็เข้ามาได้
อ่า อืมอืม
คือทุกคนก็อยากจะได้มากๆแต่เราให้ก็
นั่นน่ะสิ
เหมือนกับเราก็สร้างแนวคิดเขาว่าเนี่ยตัวเล็กๆเราเอาเข้ามาหมดแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะไม่มีตัวใหญ่ให้จับเนี่ยเราจะทำยังไงกัน
อืมอืม ซึ่งพูดคุยกันทางไหนครับพี่คือมีการจัดประชุมหรือว่ายังไง
ก็มีประชุมบ้างเวลาเราออกไปเหลือไปแพไปออกมาปล่อยอวนอะไรแบบนี้เราก็พูดกันว่า ทำยังไงปัญหาเนี้ยเราถึงจะแก้ได้
ครับ
ทำยังไงเรา ไม่ต้อง เหมือนก็เนี่ยเราหากินมานานเนี่ยเราก็ไม่รวยแล้ว ก็ทำยังไงจะให้มันอยู่ได้อย่างยั่งยืนน่ะ
อืม
เพื่อลูกหลานเราโตมาข้างต่อไปข้างหน้าเนี่ยเรา มันจะมีให้เขาอยู่เขากินกันไหม
ครับครับ
มันก็ เริ่มทำยังไงก็ได้
ครับ
ให้มัน วางไปข้างหน้าได้อีกอ่ะ
กว่า 4 ปีแล้วนะครับที่หมู่บ้านคั่นกระไดได้หันมาทำการประมงเชิงอนุรักษ์ไปพร้อมๆกับการรักษาธรรมชาติทางทะเลอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการห้ามใช้อวนลากและก็อวนตาถี่ในการจับปลาไปพร้อมๆกับการสร้างปะการังเทียมเพื่อให้เป็นที่อาศัยของปลานะครับจากสมัยก่อนนั้นที่เป็นเรื่องยากในการจะจับปลาได้แต่ละตัวแต่ในสมัยนี้นะครับดูเหมือนกับว่าคุณภาพชีวิตของชาวประมงที่นี่จะดีขึ้นไปพร้อมๆกับจำนวนปลาที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ และนี่นะครับก็คือเป็นรูปภาพของกิจกรรมการทำซังกอนะครับซึ่งซังกอมันก็เหมือนกับว่าเป็นการสร้างบ้านให้กับปลา ก็น่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้มั้ง เดี๋ยวเราจะไปดูของจริงกันเลยดีกว่านะครับว่าชาวบ้านเขาทำกันยังไงและมันใช้งานยังไงนะครับ
อะไรหักเลย
เหี้ยตาอันนี้
สามอันก็หักได้
มือเอามือตาดิ
หักไม่สวย
น้อยครับอันนี้คือทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
อันนี้คือสังกอของเราครับ
แล้วซึ่งบ้านปลาอันนี้เนี่ยมันสำคัญยังไงครับพี่น้อยครับ
อันนี้มันก็เหมือนเป็นที่หลบภัยที่ทำให้เขามาเกิดให้เขามาดูอาศัยได้
แสดงว่าบ้านปลานี้ก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มจำนวนปลาด้วย
ใช่ใช่มี
ปลาอย่างเดียวไหมหรือว่ารวมอย่างอื่นด้วย
ทุกอย่างไม่ว่ากุ้งหอยปูปลามันจะ
ปลาหมึกด้วยไหม
มีที่อยู่อาศัยหมึกก็จะมาไข่ที่นี่ได้
แล้วนี่พี่ไปได้ไอเดียมาจากไหนอ่ะ
เมื่อก่อนเราไปเป็นลูกจ้างเขา
อ่า
ไปเป็นลูกจ้างเขาทางใต้นู่นครับทางสตูลทางอะไรพวกนั้นนะเราก็จำเขามาเพราะว่าเขาเอาไปทิ้งไอ้ชุดเนี้ยทิ้งครึ่งวันเอง
ครับ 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 อืม อืม
เดี๋ยวเขาวางอวนเขาได้ปลาเยอะมากเลย
อ๋อแสดงว่าอันนั้นเนี่ยเขาเอาไว้เพื่อล่อปลา
ล่อปลา
อ๋อแต่พี่เอามาประยุกต์ใหม่
ประยุกต์คือว่าอันนี้เราทิ้งอยู่กับที่เลยให้เขามาใส่
ทิ้งแร ทิ้งแรมเดือนไปเลย
ใช่ไม่มีการยกขึ้นของเขานั่นเขาทิ้งไปแล้ว
อ๋อ
พอปลามาตอมปั๊บเขายกอันนี้หนีปลาก็ยังอยู่เขาล้อมจับเลย
จับเลย อ๋อแสดงว่าแต่เดิมสร้างกอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สร้างกอที่ทางภาคใต้ๆของเราเนี่ยคือใช้เป็นเหมือนกับว่าตัวล่อปลา
ล่อปลา
เพื่อที่จะจับแต่ของพี่เนี่ยคือเอามาประยุกต์ใหม่เพื่อที่จะว่าเป็นเหมือนกับบ้านให้ปลามา
ใช่ ให้เป็นที่อยู่อาศัยอะไรเป็นแบบนั้นใช่ครับ
ให้ปลามาหลบ ทำมากี่ปีแล้วฮะไอ้บ้านปลาแบบนี้
อยู่ประมาณ3-4 ปีแล้วครับ
อืมถ้าเกิดจะถามพี่ว่าแล้วจำนวนปลามันเพิ่มขึ้นไหม
ครับมีเยอะ มันจะเป็น มันก็เพิ่มจำนวนขึ้นนะเราไม่ต้องไปหากินไกลอะไรแบบนี้เราก็สามารถอยู่กับมันได้อะ
อืม แล้วตอนนี้เนี่ยมีบ้านปลาแบบเนี้ยมีอยู่ประมาณกี่หลังอะ
เราทิ้งไป10 กอนึงก็คือว่ามี10 ต้น
อ่าฮะ กอหนึ่งมี10ต้นเมื่อกี้พี่ว่ามี15กอก็ประมาณ150หลัง
อ่า ใช่
150หลังนี่สามารถมีปลาเกิดขึ้นได้ประมาณเท่าไหร่อะ หรือว่านับยากมั้งเนาะ
นับยาก
ให้มันยาก
เออนับยากนะแล้วอย่างตอนนี้เนี่ยฮะอย่างชุมชนอันนี้เนี่ยก็คือตอนนี้เราเหมือนกับว่าทำประมงเชิงอนุรักษ์ซึ่งจริงๆแล้วมันคืออะไรฮะการประมงเชิงอนุรักษ์
คือว่าการทำประมงอย่างว่าหากินแบบไม่ล้างผ่านใช่ไหมครับ
กินแบบไม่ล้าง
เพื่อความยั่งยืนในอนาคตเพื่อลูกเพื่อหลาน
อ่า ครับ ครับ
ทำกินแบบเลี้ยงครอบครัวแบบเราเรือเล็กเลี้ยงครอบครัวเป็นวันไม่ใช่ว่าหากินเพื่อจะเป็นเศรษฐกิจ เพื่อ
อืมอืม
ทำลายทรัพยากรเพื่อจะเอาได้เงินได้เยอะมันไม่ใช่คือว่าเราเลี้
อืม
ยงครอบครัว
แล้วก็ได้ยินมาด้วยว่าอย่างที่นี่เนี่ยก็คือจะยกเลิกไม่ใช้ อวนแบบลากหรือว่า
ครับครับครับ
ที่เป็นตะข่ายเล็กๆนี่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ครับ
ตาถี่ใช่ไหมฮะ
ครับตาที
อวนตาถี่นะฮะ
เมื่อก่อนก็เราก็ใช้อยู่เพราะว่าเราเข้ามาตรงนี้แล้วก็เลิกใช้หมดก็เป็นโอนตาห่าง
อืมอืม แล้วตัวนี้เราใช้อะไรฮะคือใช้อวนที่มันตาห่างขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ครับโอนตาห่างขึ้นมา
ใช่
อ๋อ
เมื่อก่อนผมก็เคยจับลูกปลาแต่ว่ามาคิดว่าถ้าเกิดเราจับลูกปลานี่1,000 โลเนี่ยถ้าเขาเกิดโตก็จะโตเป็นหมื่นโลแล้วเลย 10 ลำเราก็จะได้จับเหมือนเราที่เราจับลำเดียวอยู่
อืมอืม อื
ก็
ม
เลิกมา2-3
มัน
ปีแล้วครับ
นึกเสียดายอะคือว่าราคา
ครับ
อ่า
มันถูกมาก
ฮะ
เราเอาลูกปลามาขายอะ
ครับ
เออเออ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ารอสักหน่อยเนี่ยจากลูกปลาก็จะกลายเป็นปลาตัวใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
อ่า
ผลผลิตมันก็จะดีขึ้นใช่ไหมว่าแล้ว2-3
ใช่
ปีที่ผ่านมาเนี่ยพูดได้ไหมว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้นหลังจากที่ ทำประมงเชิงอนุรักษ์
ดีขึ้นครับดีขึ้น
ดีขึ้นไหมอ่ะ อ่ะอ่ะแล้ว
ก็ดีขึ้นจากเมื่อก่อนเราต่างคนต่างหากินกันอยู่พอเรามาทำตรงนี้
อืม
เราจับปลาได้ง่ายๆเราก็มีเวลาว่างที่จะมารวมกลุ่มกันทำกิจกรรมอะไรต่ออะไรในหมู่บ้านให้มันดีขึ้นกว่าเก่า
ใช่
อืมเดี๋ยวผมอยากจะเห็นตอนที่บ้านปลาเนี่ยมันลอยอยู่ที่ทะเลอยากจะรบกวนให้พี่พาผมไปดูหน่อย
ครับ อ่า
เรามีอยู่
ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราเองก็ไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมครับดูแบบนี้มันก็ยังเอ๊ะมันก็ยังดูไม่ออกเดี๋ยวจะให้พี่เขาพาไปว่ามันหน้าตาเป็นยังไงครับ
เอาลงเลย
อันนี้เราจะเข็นไปที่เรือเลยเหรอครับพี่ เอาไปใส่ อ๋อแล้วมันไปได้เหรอน้ำมัน ไปได้เนาะ ชื่อเรือโชคน้องนนท์2ไอแท่งๆนี่คือตัวสร้างกอใช่ไหมฮะ
อันนี้คือไม้ไผ่คือว่าเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าอันเนี้ยตรงนี้มีเป็นซัง
เป็นซังอยู่
อยู่คือว่าเรือผ่านไปผ่านมาได้เห็นว่าอันนี้มีซังอยู่
แล้วเราจะเอามันลงยังไงครับเนี่ย
ก็บรรทุกเรือมาแล้วก็ย่อนลงไปมัน
อ๋ออย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
หย่อนลงไปเลยเหรอ
ใช่ครับ โอ้
ตั้งแล้ว อ๋อแต่ของใหม่นี่มันจะมีไอ้ทางมะพร้าวอยู่ข้างบนใช่ไหมอันนี้คือของใหม่
ไม่ใช่ครับคือทางมะพร้าวฟุกทั้งหมดแต่ว่าชุดที่แล้วเรารีบเรากลัวไม่ทันเลยก็ไม่มีเวลาฟุกไปครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วถึงเวลาไอ้เสาเก่าเราต้องเอาออกไหมอ่ะ
หรือว่า
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเอาออกครับ
ไม่ต้องออกเลยเหรอ อ๋อเดี๋ยวมันก็หายไปเอง
มันจะ
ก็อยู่อย่างนี้ตลอดถ้าว่าไม่มีเรือใหญ่มาแย่งก็อยู่อย่างนี้ตลอดนะครับจะอยู่ได้เป็นปีครับ แต่
อ๋อ
ที
ว่าทางมะพร้าวมันก็จะย่อย
่มันเสียหายไปก็เพราะเรือใหญ่นี่นะครับ
ทางมะพร้าวก็จะย่อยสลายไปครับก็จะเหลือเป็นตอไม้กับลูกหิน ซึ่งเอาทิ้งไว้ตุ้มๆกันไว้ครับ
อ๋อแล้วเราไม่เก็บขึ้นบกอะครับ
ไม่เก็บครับเพราะ
อ๋อ
ไม่ต้องขึ้นไป
ว่า เราเก็บขึ้นไม่ไหวเรือมันเล็กครับ
อ๋อครับ
เรามีแต่ไม่ต้องมาเอามาทิ้งเพิ่มเพื่อที่จะให้ลูกคูนได้เป็นปะการังต่อไปครับ
ให้มันไปซุ่มๆกันเป็นกองใหญ่อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ เอาแล้วเวลาพี่มาจับกันพี่มาจับกันตรงนี้ป่ะ
ก็อยู่ข้างๆเนี่ยครับ
มาจับข้างๆเนี่ยนะ
ให้เขาออกมาเองครับ
คือเราก็มีกฎกติกาว่าห้ามวางล้อมสังครับคือจะวางนอกวางไหนปล่อยได้ครับแต่เราไม่ให้วางสัง
อ๋อ
มันก็จะรู้ว่าจะไม่เข้ามาหาสัง
เออซึ่งก็น่าสนใจดีนะเพราะว่าคุยกันยังไงถึงยอมรับในกติกากัน
มันก็เป็นความคิดของทุกคนนะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นเราสองคนสามคนที่จะออกความคิดมันเป็นความคิดของคนในหมู่บ้านคนส่วนใหญ่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ครับครับ คือว่าเห็นตรงกันอยู่แล้ว
ครับเราเห็นตรงกันอยู่แล้วครับ
อ๋อ พี่น้อยครับแล้วเวลาเรามาลาดตระเวนเนี่ยเราลาดตระเวนกันยังไงอะครับ
ก็ชวนกันออกมาสัก สามลำสี่ลำอะไรแบบนี้ครับ
เรือแบบเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเอาแล้วใครเป็นคนออกค่าน้ำมันแบบนี้ล่ะ
ก็ในเรือของเราเหมือนกับเรือจากที่เราออกไปทำการประมงน้ำมันยังเหลืออยู่คือว่าเราออกมาไม่ไกลครับ ก็เอาของตัวเอง
อ๋อ
ออกมา ใช้ สอดส่องดูแลไอ้ของตรงนี้ครับ
อ๋อก็คือเราออกมาทุกวันเลยไหมหรือว่าทุกอาทิตย์
ใช่ใช่เราออกทุกวันใช่ครับ
ออกมาทุกวันเลย ก็จะออกมาดูตามซังกอเมื่อกี้ว่ามันยังไงว่ามัน
คือเราออกมาหาปลาด้วยแล้วก็ต้องคอยดูพวกนี้ด้วย ไอ้โดยมากที่ว่าของเสียหายคือว่าเราเวลาเราเข้าฟังมาแล้วปั๊บเนี่ย มันมีวิทยุติดต่อกันอยู่เขาก็รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ทางฝ่ายตรงข้ามเขาก็จะมาตอนที่ว่าเราเข้าฟังแล้ว
อ่า อ๋อ
ของเราได้เสียหายเยอะครับ มันมีทุกอย่างครับทำว่าเราทำแบบนี้แล้วมันมีครบอะกุ้งหอยปูปลาแล้วมันเกิดได้เสมอเลยครับ
อันนี้ไม่ได้โม้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่แต่งตัวแบบนี้เนี่ยจะกระโดดลงไปดำบ้างนะฮะ อันนี้เราก็ลงไปดูหอยนะครับ
ซึ่งมันเป็นผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ตาม ตามตั้งกอแบบนี้ก็จะมีหอยอยู่เราก็จะลงไปเก็บหอยแล้วก็เอามาต้มกินกันน่าอร่อยดีนะ เออตัวใหญ่ไหมอ่ะ โอ้ยตัวหูเยอะเนี่ย เอาไปขายได้ไหมพี่หรือว่าเอาไปกินอย่างเดียวเอาขายด้วยเอาขายก็ได้นะ
ได้ครับเดี๋ยวนี้ราคาดีครับโลละ30-40 บาท
อ๋อ
เมื่อก่อนนี่โลละ5-6 บาทเองหอย แมงภู่เนี่ย
นี่หอยแมงภู่เนาะ
เดี๋ยวนี้ราคาดี ของทะเลชักหายากแล้ว
จากเมื่อกี้ที่เราได้สังเกตการทำซังนะฮะการทำซังกอเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะอุดมสมบูรณ์จริงหรือไม่นะครับ
หมึกปลาหมึกยักษ์
หอยสังนี่คือเพื่ออะไรครับ
มันไม่ ให้หอยให้ปลาหมึกเข้ามาอยู่ครับ
อ๋อ
เอาซื้อเครื่องดื่มมาให้พวกคิดกันนี่มันเกลือใกล้ถึงฟังแล้ว
ให้ปลาหมึกเข้ามาอยู่ในหอยสังอย่างเงี้ยเหรอ
ออกไหม
บน
คือเหมือนกับทำเป็นบ้านให้บ้านให้ปลาหมึกมาอยู่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
เอา น้ำขวดเอา
ไม่ใช่ครับเขาเก็บไปขาย
ข้าวนี่ยังอยู่ข้าวนี่ยังไม่กินนะครับ
โอ้นี่ไงอ๋อ
ตัวน้อยปล่อยไปเถอะ
คนเกาหลีเขากินกันสดๆเลยนะฮะ แต่ผมเป็นคนไทยผมไม่กินนะ
เอาหมดเนี่ย
เดี๋ยวผมจะพาไปดูปูนะครับอยู่ตรงนู้นเป็นกระชังปูนะครับ เราจะไปดูกันว่าอุดมสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนนะครับ
พอที่จะรูดได้ไหม
โคตรเชี่ยวชาญนะ
แก้มปลาเอาแมงกะพรุน
โหนี่แมงกะพรุนด้วยพี่เว้ย เป็นตัวเลย แล้วอันนี้เนี่ยเห็นผู้ใหญ่เขาบอกว่าจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกน้องๆเนี่ยทำใช่ไหมคือ
ครับ
ทำอะไรบ้างอันนี้
ก็พวกผมจะลงมาเช็คปูเช็คหอยทุกวันครับ
เออ
ถ้าว่าปูเขาเยอะแล้วเราก็จะจับไปขายแล้วก็ตังมาเก็บไว้ที่กลุ่มเก็บกับลุงน้อยครับ
เออเก็บเอาไว้เพื่ออะไรอะไปซื้อหนม
เพื่อ เปล่าเราก็เก็บไว้ เพื่อเราจะต้องการอะไรที่ว่าเป็นของกระชังหรือว่าของหมู่บ้านครับ
อ๋อคือไม่ได้เก็บเอาไว้ใช้ส่วนตัวเหรอเก็บเอาไว้ใช้เพื่อ
เปล่าครับ เป็นปูนี่เป็นของชาวบ้านครับ
อ๋อ
ชาวบ้านเขาได้ปูไข่มาเขาก็จะมาใส่พอปูเขาไข่เสร็จแล้วครับ เราก็มาจับปูเนี่ยขึ้นไปขายส่งแม่ค้า
อืมแล้วเราดูยังไงว่าปูมันว่ามันโตพอที่จะขายแล้วอะ
ก็เขาเอามาปล่อยนี่มันเดี๋ยวผมจะชักให้ดู
เออเอออ่ะอ่ะ
ไม่มีของมัน ต้องอ่านรู้ก่อนกลัวมาใส่อันนี้นะครับจะไปใส่ไว้
แล้วเมื่อกี้หย่อนขาลงไปไม่รู้ว่ามีปู <laughs> เกือบโดนหนีบแล้ว ใช่ฮะ
นี่ปูมันยังไข่เป็นไข่สีเทาๆ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้อาจจะกลายเป็นสีดำแล้วมันเริ่มจะกลายเป็นสีดำแล้วครับ
สีดำนี่คือหมายความว่า
ปูไข่แกครับ
ไข่แก่นะเอ๊ะแล้วทำไมเวลาเรากินกันมันไข่มันเป็นสีแบบแดงๆอ่ะ
นั่นมันไข่ในตัวครับ
อ๋อไม่เหมือนกันเหรอ
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ก็เป็นไข่นอก
อันนี้ไข่นอกตัว
ครับพรุ่งนี้เป็นสีดำแล้ววัน เลยพรุ่งนี้ไปอ่ะก็จะเป็นปูไข่ไม่มีไข่แล้ว
อืม อ๋อพอมันไม่มีไข่แล้วน้องๆก็จะจับเอาไปขาย
ครับ ก็
อ๋อ
ประมาณสัก10 ตัว 18 ตัวครับผมจะจับไปขาย
อ๋อแล้วใครเป็นคนเอาพวกปูพวกปลาอย่างที่เมื่อกี้เห็นมาไว้ในกระชังอันนี้อะ
ก็เป็นผมก็มีปลาไตปูไตมั่งก็ชาวบ้านเนี่ยนะครับเขาออกเรือเขาได้ปูไข่
อ๋อชาวบ้านเอามาใส่
ครับ
อ๋อเวลาได้ปูไข่เวลาได้ปลาตัวเล็กก็จะเอามาปล่อยที่นี่ก่อน
ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับไข่แล้ว ไม่มีไข่แล้ว
อ๋อนี่ไข่แล้วอันนี้ก็เตรียมตัวจะไปขายได้แล้ว
ได้ครับ
แล้วเวลาขายนี่ต้องรอให้มันมีหลายๆตัวไหม
ถ้าว่ามีน้อยเราสักอาทิตย์หนึ่ง3 อาทิตย์เนี่ยครับ เราถ้ามีปูน้อยเราก็จะไปขายถ้ามีมากเราก็จับ ถ้าอาทิตย์หนึ่งมีสัก18 ตัวนะครับ
อืม
ไม่เกิน20 ตัวพวกผมจะจับขายกันครับ
อ๋อ
เพราะว่าอยู่นานเดี๋ยวพอไม่มีคนให้เหยื่อเขาก็เนื้อเขาก็จะน้อยลงไม่หนัก
เดี๋ยวเขาตาย ไม่อร่อยอ๋ออ๋อ
ไม่ได้น้ำหนักครับ
แสดงว่าก็ต้องเวลารีบเวลาไข่เสร็จก็ต้องรีบเอาไปขายเหมือนกันนะ
ครับแต่ว่าต้องรอให้ไข่หมดเลยบางทีก็ถ้า
อ๋อ
ยังไม่ไข่สัก2 ตัว 3 ตัวนี้ผมก็เอาไปขายได้ครับแต่ว่าที่ว่าไข่อยู่ก็อยู่ในกระชังนี่ครับไม่ได้เอาไปไหน
อ๋อ อ๋อ อืม ไหนนะอันนี้คือหอยอะไรนะเมื่อกี้เราบอกพี่
หอยแมงภู่ครับนี่
อันนี้คือมากี่เดือนละอันนี้ อ๋อ
ครับเดี๋ยวขึ้นชูสูงๆได้เลยหอยตัวใหญ่
หนักนะเนี่ย
หนักครับ
หนักอยู่ อันนี้คือเราเลี้ยงมากี่เดือนแล้วครับอันนี้
เดือน 2 เดือนได้ครับ
อันนี้ขายได้ยังอ่ะ
นี่ถ้าพวงนี้นี่ขายได้ทั้งพวงเลยครับ
อ๋อนี่ขายได้ประมาณกี่บาท
มันโลละ35ครับ
โอ้โหนี่หลายโลนะ
นี่2-3 โลได้
อืม คือมันก็เลยทำให้คิดอะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า เรียนตามตำราเนี่ยมันก็อาจที่จะเหมือนกับอาจจะไม่ซึมซับแล้วก็อาจจะไม่เกิดคือถ้าพูดเป็นภาษาเสยหรูก็คืออาจจะไม่เกิดจิตสำนึกเพราะว่าไม่เคยเห็นไม่เคยลงมาสัมผัสไงฮะแต่อันนี้กับการที่น้องๆเขาได้ลงมือทำเองเนี่ยมันก็ทำให้เขาเกิดความเข้าใจแล้วที่สำคัญก็คือความภูมิใจในสภาพแวดล้อมในสิ่งที่เขามีอยู่ จะสามารถสังเกตได้นะครับว่าในพื้นที่นี้จะมีเฉพาะเรือประมงขนาดเล็กเท่านั้นนะครับประกอบกับวัสดุที่ใช้ในการหาปลานั้นก็ไม่ผิดประเภทที่นี่จะเน้นนะครับในการทำประมงในลักษณะที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็แบบพอเพียงด้วยเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับแนวร่วมเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเพราะเหตุใดเขาถึงยอมรับในกติกาเดียวกันนี้นะครับ ทำอะไรอยู่ครับพี่
ทำอวนครับผมอวนจมปลาทูครับ
อวนจมปลาทูก็คือหมายถึงว่าอวนที่เอาไว้ดักปลาทูอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
อันนี้นี่เขาเรียกว่าอวนเป็นอวนตาห่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับอวนปลาชนิดนี้ปลาเล็กจะไม่ติดครับผม
อ๋อเออแล้วมันก็
จะติดปลาที่ ใหญ่คือปลาที่ขยายเผ่าพันธุ์แล้วก็จะ
อ
ส่วนมากืปลาเล็กๆเราจะไม่จับครับผม
ม คืออันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเครื่องมือในการหาปลาที่ถูกประเภทใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าที่ผิดประเภทนี่คือหมายถึงว่าเป็นอวนตาทีหรือว่าอวนแบบลากใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แล้วทุกวันนี้เนี่ยมันยังมีคนใช้อวนแบบผิดประเภทอยู่ไหม
มีครับผมอย่างเรือจิงจ้างเรือสายไหมแล้วก็เรือวนลาก
อืม
เรือประเภทนี้จะทำลายล้างยังเป็นเครื่องมือที่ทำลายล้างสูง
ครับ อืมแล้ว
ใช้เครื่องมือผิดประเภท
ครับ แล้วถ้าเกิดพูดถึงคนในชุมชนนี่ยังมีคนใช้แบบนี้อยู่ไหมหมายถึงว่ายังมีคนใช้เครื่องมือที่ผิดประเภทอยู่ไหม
ไม่ครับในชุมชนผมนะครับในชุมชนผมนี่จะไม่ใช้เครื่องมือที่ผิดประเภท
อืม
ก็เราคิดว่าเราต้องอนุรักษ์และฟื้นฟูให้ทรัพยากรอยู่คงทน
ครับ
คือเราต้องกินให้เหลือให้เพื่อแผ่ถึงลูกถึงหลาน
อ๋อครับแต่อันนี้นี่คือไม่ได้มีเป็นกฎหมายอะไรใช่ไหม
ครับ ไม่ครับมันเป็นผมคิดว่ามันเป็นกฎของชุมชนเรานะครับ
ครับ
คือเราก็หากินมานานแล้ว
อือฮึ
ผมคิดว่าทะเลมันก็เปรียบเสมือนธนาคารนะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่มีการฝากมีแต่การไปถอนอย่างเดียวมันก็จะไม่ได้อะไรคืนกลับนะครับ เพื่อมาให้มันอยู่คงทนเราก็ใช้เครื่องมือให้มันถูกประเภท
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็ให้ทรัพยากรที่เราจับนี่มีการขยายพันธุ์มีการสืบเผ่าพันธุ์มีการ
ครับ
ที่ว่าไม่ให้หมดไปครับเพื่อถึงลูกถึงหลานของเราด้วยครับ
อืม และเหตุใดคนในชุมชนถึงทำตามกติกาอันนี้กันล่ะครับ
ก็เราเห็นนะครับเราเคยได้รับวิกฤตที่ว่า เราไม่ได้ทรัพยากรและเราเดือดร้อน
หมายถึงว่าจับปลาไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมจะปลาไม่ได้คือช่วงที่ว่าปลาหมดเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าทำไมปลาถึงหมดเพราะเราใช้เครื่องมือที่ผิดประเภท
อืม
จับทุกอย่างที่เข้ามาที่เป็นเงินเป็นทองเป็น
อืม
ขายได้เราเอาทั้งหมดต่อมาเราก็เริ่มรู้เลยว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการหากินของเรา
อ่าฮะ
เพื่อให้เหลือถึงลูกหลาน
แต่เมื่อกี้เท่าที่คุยกับพี่เนี่ยพี่บอกว่ามันมีปัญหาในเรื่องของกฎหมายด้วยซึ่งคืออะไรฮะ
ก็เป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายของหน่วยงานครับเพราะว่าที่แล้วมาเราไม่เคยได้รับ การร่วมมือจากภาครัฐสักเท่าไหร่ในเรื่องของแก้การบังคับใช้กฎหมายครับ
อืม ครับยังไงฮะ
อย่างเช่น เราเห็นเรือเครื่องมืออย่าง เรือคาดถอยเนี่ย
อืม
มันเป็นเครื่องมือที่ทำลายล้างอย่างหนัก เราไปออกเรือกันอยู่เราไปปล่อยอวนกันอยู่เราเห็นเรือคาดถอยคาดอยู่เราก็จะโทรศัพท์ไปบอกเจ้าหน้าที่ประมงว่าพี่วันนี้ เรือคาดถอยลากอยู่ในเขตนะพี่ช่วยมาดูหน่อย
อืม
บางครั้งผมก็เห็นใจทางหน่วยงานรัฐนะบางครั้งเขาก็อ้างว่า
อืมอืม
เขาจะบอกเราว่าคนมันน้อย
อืม
อย่างเรือตรวจลำหนึ่งอาจจะดูแลทั้งจังหวัดมันก็ไม่ทั่วถึง
อืม
บางครั้งอาจการประสานงานมันก็
อืม
บางครั้งเขาอาจจะเจอประเภทคนที่รอให้วิ่งไปดูแล้วไม่เจออะไรแบบนี้แต่ พอเราโทรไปหาเขาก็ เหมือนกับ อยู่ไกลบ้างอะไรบ้างวันนี้เราก็น่าจะเห็นใจทางหน่วยงานภาครัฐ
อืม แล้วในฐานะที่เป็นชาวประมงเนี่ยพี่คิดว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยควรจะเป็นยังไง
ครับจากการที่เราทำงานในด้านของอนุรักษ์ฟื้นฟูเราก็ศึกษาในเรื่องของกฎหมายควบคู่ไปด้วย
อืม
ก็ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือในเรื่องของข้อบัญญัติท้องถิ่น
อืม
ซึ่งเรา กับสมาคม ประมงพื้นบ้านอ่าวคั่นกระไดร่วมกับสมาคมรักทะเลไทยได้ศึกษาเกี่ยวกับข้อบัญญัติท้องถิ่นซึ่งกฎหมายตัวนี้มันได้ผลที่ นครศรีธรรมราชเป็นที่แรกที่ใช้กฎหมายข้อบัญญัติท้องถิ่นครับซึ่งเราเองก็ได้ไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ
อืม อืม
ข้อบัญญัติท้องถิ่นที่ท่าศาลามาครับ
หมายความว่าข้อบัญญัติท้องถิ่นที่จะช่วยเราในแง่ไหนบ้างครับ
ในแง่ของการดูแลทรัพยากรเช่น
อืม
การออกข้อบัญญัติจะต้อง ขั้นแรกก็รวบรวมปัญหาของชาวประมงพื้นบ้านมานั่งพูดคุยปัญหากันแล้วก็มีข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะทำอย่างนู้นอย่างนี้นะแล้วก็เสนอให้อบต.
ครับ
ร่างกฎหมายเป็นข้อบัญญัติท้องถิ่น พออบต.ร่างเสร็จก็จะมีงานสำรวจทางวิชาการของ ทะเลหน้าบ้านเราว่ามีทรัพยากรอะไรบ้างเก็บข้อมูลเรือ นะครับแล้วก็ เสร็จทางอบต.เสร็จก็ เสนอให้กับ ทางอำเภอเห็นชอบก็ประกาศใช้แล้ว ทางอบต.ก็สามารถที่จะแต่งตั้ง ประมงในพื้นที่เนี่ยให้เป็น ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ ในการดูแลทรัพยากรเราก็จะมีตรงนี้ครับจะมา อุ้มชูเราในเรื่องของ การที่จะตรวจจับดูแลได้ครับ
การร่วมมือร่วมใจกันของชาวบ้านคั่นกระไดนี้นะครับ นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงพลังของคนรุ่นใหม่ในการแก้ไขปัญหาแล้ว ยังถือเป็นการช่วยแบ่งเบาหน้าที่ของรัฐอีกด้วย ชาวบ้านที่นี่เชื่อนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน คนในชุมชนนั้นมีสิทธิและก็มีหน้าที่ที่จะต้องแก้ไขนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังผมนี้ก็คือวงเสวนาที่จัดขึ้นทุกๆเย็นที่ชาวบ้านจะมาที่นี่กันนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ
เราก็อยากว่าอย่างอันว่านะไอ้คนที่กฎหมายเนี่ยเป็นคนทำงาน แต่มันไม่ทำงานมัน ใช้กฎหมายเนี่ยเพื่อประโยชน์ส่วนตัวไม่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมดังกับที่มันได้รับมอบหมายมาให้ทำ
วันนี้คุยเรื่องอะไรกันประชุมเรื่องอะไรกัน
อยากจะ คุยไอ้เรื่องเราจะทำยังไง ไอ้เรื่องทะเลนี่ ถึงจะให้มัน ยั่งยืนอยู่ทำมาหากินได้ตลอดไปครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องอนุรักษ์ของเรานี่แหละครับ
อ๋อครับซึ่งก็จะมีการพูดคุยกันแบบนี้บ่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุกวันเลยปะ
ก็มัน
ว่างจากเรือ
ทุกวัน
จากเรือเสร็จจากภารกิจทางทะเลแล้วก็จะมานั่งคุยกัน
จะมานั่งคุยกันเนาะแต่เขาไม่จำกัดอายุใช่ไหมเพราะว่ามีเด็กด้วยมีผู้ใหญ่
รุ่นนี้เยอะ
อันนี้เยอะนะแล้วอันนี้มาแล้วเขาแลกเปลี่ยนอะไรอะเวลาเป็นเด็กๆแบบนี้มา
ถ้าเด็กรุ่นนี้เราเข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยมันจะปลูกฝังไปตั้งแต่รุ่นเยาว์เลย เมื่อมันโตขึ้นเนี่ยมันก็จะปลูกฝังไปจะต่อชุดนี้ไป ระหว่างไว้อย่าง
เด็กๆอย่างนี้นี่มีประมาณกี่คนนะเวลาเข้ามาประชุมโดยปกติแล้ว
ตรงนี้หลักๆที่ว่าแต่รุ่นนี้ก็ประมาณ10 กว่าคนนะครับ
10 กว่าคนเลย
ครับครับแต่เด็กในหมู่บ้านนี่ก็ประมาณสัก5
เด็กๆ
ทั้งหมด
ได้
อะไรกันบ้าง
แล้วเวลาชุมชนอื่นเขาเวลาเขามาดูงานเนี่ยคือเราพาเขาไปทำอะไรบ้างเราพาเขาไปดูหน้าน้ำแล้วไปทำอะไรอีก
บางครั้งก็จะแลกเปลี่ยนกันเราก็อาจจะไปเอาความคิดของเขามาใช้ด้วยก็แลกก็มานั่งล้อมวงกันเนี่ยครับก็ที่บ้านเราทำแบบนี้ไม่นี่ที่บ้านพี่ทำยังไงยังไงเราก็มาแลกเปลี่ยนกันครับโดยมากจะไม่ค่อยมาดูงานคือเรามาแลกเปลี่ยนกันมากกว่า
มาแลกเปลี่ยนกันมากกว่าครับเขาได้อะไรกลับไปจากเรา ชุมชนที่มาดูงาน
มันน่าจะเป็นความสามัคคี
ครับ
ความสามัคคีแล้วก็ การทำงานอย่างจริงจังมากกว่าปีที่เราทำมันเนี่ยอย่างหนึ่งที่เห็นผลชัดคือทำให้เรา เปลี่ยนจากคนเห็นแก่ตัวมาเป็น คนเห็นอนุรักษ์และไม่รักเพื่อตัวเองเรารักเพื่อส่วนรวม เราสามารถที่จะ ทีนี้เราเห็นอะไรสัตว์เล็กสัตว์น้อยมันก็เป็นหมอว่าไปอนุรักษ์เสียดายหมดเลย
จากความสำเร็จที่คนในชุมชนนี้นะครับปฏิบัติตามกฎกติกาโดยไม่ผ่านข้อบังคับของกฎหมาย สามารถบอกให้กับสังคมทราบหรือไม่นะครับว่าหากคนในชุมชนนั้นมีจิตสำนึกที่ดี กฎหมายอาจจะไม่จำเป็นต้องนำมาบังคับใช้ก็ได้นะครับ ติดตามชมรายการมองมุมใหม่ได้สัปดาห์หน้า เวลาเดียวกันนี้ วันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ
ผมคิดว่ามันเป็นกฎของชุมชนเรานะครับ
ครับ
คือเราก็หากินมานานแล้ว
อือฮึ
ผมคิดว่าทะเลมันก็เปรียบเสมือนธนาคารนะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่มีการฝากมีแต่การไปถอนอย่างเดียวมันก็จะไม่ได้อะไรคืนกลับนะครับ เพื่อมาให้มันอยู่คงทนเราก็ใช้เครื่องมือให้มันถูกประเภท
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็ให้ทรัพยากรที่เราจับนี่มีการขยายพันธุ์มีการสืบเผ่าพันธุ์มีการ
ครับ
ที่ว่าไม่ให้หมดไปครับเพื่อถึงลูกถึงหลานของเราด้วยครับ